บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของอุมีทุกๆคนนะคะลูกวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะลูกโอเคนะคะ นักเรียนตอนนี้อยู่ในอารมณ์ไหนเอ่ย พร้อมเรียนไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมคะลูกใครที่ยังไม่ทานข้าวนะคะรีบไปทานข้าวให้เรียบร้อยไปละหมาดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มานั่งเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับอุมมีวันนี้นะคะลูกโอเคนะคะจากคาบที่แล้วนะอุมมีให้เราทำการทดลองเกี่ยวกับหน้าที่ของรากและลำต้นผ่านไปแล้วนะคะในวันนี้อุมมีก็จะยังให้ทำการทดลองอีกได้ทำการทดลองอีกวันนี้นะคะลูกเกี่ยวกับหน้าที่ของใบ นะคะหน้าที่ของใบเดี๋ยวก่อนอื่นเรามารู้จักใบก่อนสักนิดหนึ่งนะคะลูกอุมีอธิบายไปแล้วนะพอยนี้เดี๋ยวมีจะทบทวนแบบสั้นๆนะคะแบบไปเร็วๆเลยนะคะลูกใบคืออะไรนะคะใบก็คือส่วนของพืชที่ติดอยู่กับกิ่งหรือลำต้นนะคะมีลักษณะเป็นแผ่นแบนรูปร่างแตกต่างกันตามชนิดพืชนะคะส่วนใหญ่มักมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์นะคะใบมีหน้าที่สำคัญคือคายน้ำนะใบมีหน้าที่คายน้ำสร้างอาหารนะคะแล้วก็หายใจนี่คือหน้าที่ของใบนะคะใบมีสีอะไรคะมีสี เขียวใช่ไหมคะลูกเพราะว่ามันมีอะไรคะมีคลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์คือสีเขียวที่อยู่ในใบนะคะลูก นี้เป็นลักษณะรูปนี้นะคะเป็นลักษณะตัวอย่างของใบนะคะใบพืชชนิดต่างๆนะคะซึ่งใบแต่ละชนิดก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ที่เห็นชัดๆที่ไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่ก็คือจะ สังเกตได้ก็คือสีเขียวใช่ไหมคะลูกพอเป็นสีเขียวแล้วก็คือเป็นใบนะคะโอเคนะคะลักษณะของใบชบาใบกล้วยใบกุหลาบนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของใบพืชนะคะยังมีอีกนะคะลูกใบคริสต์มาสนะคะใบพลูด่างใบโกสนใบมะม่วงใบมะละกอแล้วก็ใบไผ่ถ้ายกตัวอย่างแบบนี้นะคะลูกใบคริสต์มาสแบบนี้นักเรียนคิดว่าใบนี้สามารถสังเคราะห์แสงได้ดีเท่ากับใบพลูด่างไหมคะ มีความสามารถในการสังเคราะห์แสงได้ดีเท่ากันไหม เก็บไว้เป็นคำตอบนะคะลูกเก็บไว้เป็นคำตอบในใจของตัวเองก่อนนะคะ ต่อไปนะคะใบกอสนมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะคะคิดว่าสามารถสังเคราะห์แสงได้ดีเท่าใบพลูด่างไหมคะลูก ตอบตัวเองนะคะตอบตัวเองก่อนอุมมียังไม่เฉลยให้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทำการทดลองเสร็จแล้วเราค่อยมา เฉลยกันนะโอเคนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างใบนะเมื่อกี้วันนี้นะคะการทดลองของวันนี้ก็คือลักษณะแบบนี้เลยง่ายๆนะคะเป็นการทดลองยังไงคะการคายน้ำของพืชนะคะดูว่าพืชทำหน้าที่ในการคายน้ำจริงหรือไม่นะคะอันนี้เป็นรูปการทดลองนะคะใบเป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่ในการคายน้ำดังนั้นวันนี้เราจะทดลองการคายน้ำของพืชนะคะอุปกรณ์หลักๆมีอะไรคะมีพลาสติกนะคะลูกมีพลาสติกแล้วก็มีใช้ยางก็ได้นะคะลูกปิดปากถุงไว้นะคะมีถุงพลาสติกมีกิ่งไม้ที่ไม่มีใบนะคะกิ่งไม้ที่มีใบนะคะแล้วก็ถุงพลาสติกนะแปลว่าถุงพลาสติกเราใช้2ถุงนะคะลูก โอเคนะคะเดี๋ยวไปต่อนะคะลูก เดี๋ยวมีค่อยอธิบายการทดลอง ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ การสร้างอาหารของพืชเกิดขึ้นที่ใบนะคะเพราะใบพืชมีคลอโรฟิลล์มากกว่าส่วนอื่นอาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาลนะคะซึ่งจะเปลี่ยนเป็นแป้งสะสม ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นแป้งเก็บสะสมไว้เราใช้สารละลายไอโอดีนในการตรวจสอบแป้งในพืชนะคะเขาบอกว่าพืชสร้างอาหารที่ใบใช่ไหมคะลูกแล้วที่ลำต้นล่ะคิดว่าพืชมีการสร้างอาหารได้ไหม ถ้าลำต้นนั้นนะคะมีสีเขียวก็แปลว่าสามารถที่จะสร้างอาหารเองได้แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับส่วนของใบใช่ไหมคะลูก ต่อไปนะคะอุมีจะวันนี้นะคะอุมีจะให้เราทำกิจกรรมที่ 2.2 นะคะก็คือจะมาดูหน้าที่ของใบกันนะคะลูกกิจกรรมที่ 2.2 นะคะหน้าที่ของใบซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะคะอุมีให้เราดูรูปคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะลูกเมื่อกี้ก็คือต้นไม้ที่ปลูกใส่กระถาง1กระถาง ต้นไม้ที่ปลูกใส่กระถาง1กระถางอาจจะ ไม่จำเป็นที่จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกระถางก็ได้นะคะลูกต้นไม้ที่อยู่ขึ้นบนดินข้างๆบ้านเรานะคะที่มันออกกิ่งเยอะๆนะคะลูกเราก็สามารถเอามาใช้ในการทดลองได้นะคะไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวไปหาต้นไม้ที่ปลูกในกระถางอย่างเดียวแบบนี้ไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นะคะลูกเอาที่มี รอบบ้านเรานะคะที่เราหาสะดวกต้นไม้ต้นหนึ่งสมมุติต้นมะนาวใช่ไหมลูกมีกิ่งตั้งเยอะแยะใช่ไหมเราก็เลือกสัก2กิ่งที่เป็นกิ่งที่ มีขนาดใกล้ๆ ใกล้เคียงกันนะคะลูกมานะคะ 2ถุงพลาสติกใส2ใบนะคะถุงพลาสติกใสหรือถ้าไม่อยากใช้ ไม่อยากจะผูกนะคะหนูก็ไปหาถุงพลาสติกใสที่มีหูหิ้วเรียบร้อยแล้วอะค่ะลูก2ใบนะแล้วก็3เชือกสำหรับรัดปากถุงนะคะจะใช้เชือกพลาสติกก็ได้หรือ เชือกที่หนูหาได้อะค่ะอะไรก็ได้แค่จะให้ปิดปากถุงได้นะคะลูกมีอยู่3อย่างนะคะมีต้นไม้มีถุงแล้วก็มีเชือกนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์เดี๋ยวมีจะให้เราเขียนอุปกรณ์ลงไปในสมุดของเราในวันนี้นะคะ พอจะนึกภาพได้บ้างแล้วใช่ไหมจากเมื่อกี้อุมีให้เราดูรูปแล้วก็อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองของวันนี้นะคะต่อไปนะคะวิธีทำจะทำอย่างไรนะคะการทดลองของวันนี้ก็คือนักเรียนนำต้นไม้ที่ปลูกในกระถางมา1กระถางมีบอกแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกระถางก็ได้นะที่มันขึ้นอยู่บนดินต้นใหญ่ๆก็ได้นะคะลูก2เลือกกิ่งไม้ที่มีขนาดใกล้เคียงกันและมีใบติดอยู่จำนวนเท่ากันมา2กิ่งนะคะพยายามหากิ่งที่มันมีขนาดใกล้เคียงกันให้มากที่สุดมา2กิ่งนะคะลูก3ครอบกิ่งใดกิ่งหนึ่งซึ่งมีใบด้วยถุงพลาสติกใช้เชือกรัดปากถุงให้แน่นนะคะเอาถุงพลาสติกปิด ใบปิดกิ่งที่มีใบนะคะแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งก็คือเด็ดใบไม้อีกกิ่งหนึ่งออกให้หมดนะคะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะใบเนี่ยมีหน้าที่ในการคายน้ำจริงๆหรือไม่นะคะเราก็ลองเก็บไว้กิ่งที่มีใบกับกิ่งที่ เอาใบออกให้หมดเลยนะคะเอาใบออกให้หมดเลยแล้วใช้ถุงพลาสติกใส่ครอบนะคะเอาถุงพลาสติกอีกใบหนึ่งมาครอบใส่ถุงมาครอบใส่กิ่งที่มันเอาใบออกนะคะพร้อมรัดปากถุงด้วยเชือกเช่นเดียวกับข้อ3นะคะ 5. ตั้งกระถางต้นไม้ไว้กลางแดดเป็นเวลา 10-15 นาทีนะคะสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้ง2กิ่งแล้วบันทึกผลนะคะให้เราวางนะคะหาต้นไม้ที่มันอยู่กลางแดดนะคะลูกหาต้นไม้ที่มันอยู่กลางแดดหรือถ้ามีกระถางก็ย้ายไปวางที่กลางแดดนะคะเพราะอะไรเพราะจะให้มันเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะเกิดการคายน้ำของพืชนะคะแล้วเราก็มาสังเกตว่าเอ๊ะ ที่บอกว่าใบเนี่ยมีหน้าที่ในการคายน้ำมีหน้าที่ในการคายน้ำจริงหรือไม่นะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะการทดลองของวันนี้นะคะลูก การทดลองการคายน้ำของพืชนะคะมีถุงอยู่2ใบนะคะถุงอยู่2ใบ หากิ่งมา2กิ่งนะคะกิ่งที่มี ลักษณะคล้ายๆกันนะคะลูกกิ่งหนึ่ง เป็นกิ่งที่เราเด็ดใบออกนะคะเอาใบออกให้หมดเลยให้เหลือแต่กิ่งนะคะส่วนอีกกิ่งหนึ่งก็คือกิ่งไม้ที่มีใบนะคะกิ่ง2กิ่งแล้วก็ถุงพลาสติก2ใบนะคะครอบเสร็จแล้วนะคะ ครอบเสร็จแล้วก็ปิดให้แน่นนะคะปิดให้แน่นแล้วเรามาสังเกตว่าบนถุงนะคะมีอะไร แต่ว่าวันนี้นะ ใครรู้สึกว่าโอเค เข้าใจที่อุมีพูดแล้วนะคะ ใครที่รู้สึกว่าโอเคอุมีเข้าใจแล้วอุมีพูดแล้วแค่นี้ไม่ต้องทำตัวอย่างให้ดูก็ได้ทำเองก็ได้ นักเรียนไปทำได้เลยค่ะ แล้วก็สังเกตการทดลองได้เลยนะคะใน 15-20 นาทีนะ แต่สำหรับใครรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่เข้าใจอ่ะไม่ทำยังไม่ได้อะค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองกันก็ได้นะคะ วันนี้จะได้ไม่เยอะนะ เพราะวันนี้อุมีจะให้เราทำคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนค่ะลูก เดี๋ยวมาดูคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะ วันนี้อุมีให้เราทำคำถามก่อนทำกิจกรรมเหมือนการทดลองในกิจกรรมที่ 2.1 เลยนะคะ วันนี้ทำคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าการทดลองของอุมีบอกเมื่อกี้ง่าย สามารถทำเองได้ แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าผลเป็นอย่างไรนักเรียนสามารถทำก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็สังเกตผลการทำกิจกรรมนะคะลูก แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้วันนี้เขียนไม่ไหวแล้ว ก็หยุดไว้ก่อนนะคะลูก นักเรียนก็มาทำคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อน เดี๋ยวคาบหน้าวันพุธเราจะมาบันทึกผลการทดลองกันนะคะ คาบหน้านะ โอเคนะคะ ข้อที่1นะคะคำถามก่อนทำกิจกรรมข้อที่1นะคะ การคายน้ำหมายความว่าอย่างไร การคายน้ำของใบเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ ใครไม่รู้คำตอบเนี่ยสามารถ search หากูรูของเราเลย คือใครคะ หาใน Google ได้เลยใช่ไหมคะลูกการคายน้ำหมายความว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมีจะอธิบายนิดนึงนะคะลูกการคายน้ำหมายถึงอะไรคะ หมายถึงการกำจัดน้ำที่มีปริมาณมากเกินพอ ออกจากพืชลักษณะเหมือนกับอะไรลูก สมมุติว่านักเรียน สมมุตินะคะ นักเรียนดื่มน้ำใช่ไหมคะลูก ดื่มน้ำเข้าไป ดื่มน้ำ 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 เป็นยังไงคะ น้ำเข้าสู่ร่างกาย แต่ว่า พอเราดื่มน้ำเยอะๆ เราเป็นยังไงคะ เราจะรู้สึกปวด ปัสสาวะใช่ไหมคะลูก อยากจะฉี่ทำไมคะลูก เพราะว่าเมื่อร่างกายมีน้ำมากเกินไป ร่างกายก็ต้องการระบายน้ำที่มันเยอะเกินออกจากร่างกายเพื่อที่จะเป็นยังไงคะ ให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะลูก เพื่อให้ร่างกายสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้ามีน้ำเกินไปเป็นยังไงคะ อัน อยู่ได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้นไม้ก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนะคะลูก เวลาที่รากดูดน้ำใช่ไหมคะ รากดูดน้ำเข้าไปเยอะๆๆๆๆดูดน้ำทุกวัน ดูดน้ำทุกวัน มันก็ต้องฉี่เหมือนกันใช่ไหมคะลูก มันก็ต้องปัสสาวะออกมาเหมือนกัน มันเป็นการ กำจัดน้ำนะคะที่รากดูดเข้ามาเนี่ยแหละ หลังจากที่มันใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ต้องการที่จะกำจัดออกไปนะคะ แต่การกำจัดของมันมันไม่สามารถที่จะฉี่ออกมาได้ ไม่สามารถที่จะปัสสาวะออกมาได้ มันก็เลยกำจัดโดยการคายน้ำออกทาง ไหนคะ ทางใบใช่ไหมคะลูกมันก็จะเอาน้ำออกทางใบนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วใบไม้มีการคายน้ำออกจริงหรือไม่นะคะจากการทดลองวันนี้เลยนะคะ ข้อที่2นะคะในเซลล์พืชมีการควบคุมไม่ให้ปริมาณน้ำมากเกินไปนักเรียนรู้หรือไม่ว่าส่วนนั้นเรียกว่าอะไร ในเซลล์พืชนะคะในใบไม้นะคะมีส่วนที่เอาไว้คายน้ำออกนะคะลูกอันนี้อุมีแอบกระซิบนะคะอุมีแอบกระซิบว่าส่วนที่ทำให้ ส่วนที่คายน้ำออกเนี่ยเรียกว่า ปากใบนะคะนักเรียนอาจจะรู้สึกเอ๊ะมันคืออะไรไม่เคยได้ยินไม่เคยฟังอุมีพูดเลยคำว่าปากใบเดี๋ยวอุมีจะให้เรามารู้จักปากใบกันนะคะลูกแต่ว่าอุมีแอบกระซิบก่อนนะว่าคำถามข้อนี้นะคะส่วนที่มีการควบคุมไม่ให้ปริมาณน้ำ ออกมากเกินไปนะคะเรียกว่าปากใบนะคะมีหน้าที่ในการคายน้ำออกเนี่ยแหละเรียกว่าปากใบนะคะโอเคนะคะข้อที่3ถัดมานะคะข้อที่3นักเรียนคิดว่าพืชมีการคายน้ำออกมาในรูปแบบใด ออกมาเหมือนท่อเลยไหมคะลูกนักเรียนเคยสังเกตไหมไม่ใช่นะคะไม่เห็นมีออกมาเป็นท่อน้ำพุ่งออกมาเลยอะแล้วดังนั้นแล้ว พืชเนี่ยมีการคายน้ำออกมาในรูปแบบใดคะ เดี๋ยวเราคลุมพลาสติกแล้วเราจะรู้เลยนะคะลูกเดี๋ยวแต่ว่าคำถามข้อนี้อุมีบอกก่อนก็ได้นะคะลูกก็คือลักษณะเป็น ไอน้ำนะคะ มาในรูปแบบของไอน้ำนะคะตอบสั้นๆว่าไอน้ำนะ4ใบพืชทำหน้าที่อะไรอุมีคิดว่าไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหมลูกเพราะว่าอุมีได้บอกสไลด์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ5การทดลองนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะคะเราทำการทดลองนี้เพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะศึกษาการคายน้ำของพืชที่มีใบแล้วก็ไม่มีใบดูว่าใบเนี่ยมีการคายน้ำจริงหรือเปล่าก็ให้ดูว่าระหว่าง กิ่งที่มีใบกับไม่มีใบเนี่ยมีการคายน้ำเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะแปลว่าข้อนี้เพื่อที่จะศึกษาการคายน้ำของพืชที่มีใบและไม่มีใบนะคะข้อที่6นะคะการทดลองนี้จัดอะไรให้แตกต่างกัน ทุกอย่างเหมือนกันเลยแสงแดดให้เท่ากันต้นก็ใช้ต้นเดียวกันกิ่งก็ ขนาดเดียวกันแต่ที่แตกต่างกันคือ ยังไงคะกิ่งไม้ที่มีใบและกิ่งไม้ที่ไม่มีใบนะคะสิ่งที่แตกต่างกันของการทดลองนี้คือกิ่งไม้ที่มีใบและกิ่งไม้ที่ไม่มีใบนะคะอันนี้เราจะดูความแตกต่างของมันนะคะ7การทดลองนี้ต้องติดตามดูอะไรเราจะดูอะไร ในการทดลองนี้นะคะลูกดู ถุงพลาสติกนะคะเราจะสังเกตดูถุงพลาสติกว่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในถุงพลาสติกทั้งสองใบนะคะเราจะดูที่ถุงพลาสติกระหว่างกิ่งที่มันมีใบกับกิ่งที่มันมีใบถุงพลาสติกนั้นมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะถ้าใครทำวันนี้เราก็จะสังเกตได้วันนี้แต่ถ้าใครไม่ทำวันนี้ก็รอทำวันพุธก็ได้นะคะลูกเดี๋ยวมาทำพร้อมกับอุมีนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะให้เราตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อน7ข้อนะคะตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนทั้งหมด7ข้อนะคะ ทั้งหมด7ข้อนะแล้วก็ถ่ายรูป คำถามก่อนทำกิจกรรมส่งให้กับครูประจำชั้นนะคะตัวอย่างนะคะลูก วันนี้ทำตัวอย่างนี้นะคะเขียนกิจกรรมที่ 2.2 หน้าที่ของใบนะคะเขียนวัสดุอุปกรณ์วิธีทำไม่ต้องเขียนส่งอุมีเพราะมันเยอะใช่ไหมคะลูกให้เราทำความเข้าใจเสร็จก็พอแล้วนะคะไม่ต้องเขียนวิธีการมาให้อุมีนะแล้วก็ตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมเลยอีกครั้งหนึ่งนะคะการคายน้ำหมายความว่าอย่างไรนะคะการคายน้ำก็คือการกำจัดน้ำที่มีปริมาณมากเกินพอออกจากพืชนะคะในเซลล์พืชมีการควบคุมไม่ให้ปริมาณน้ำมากเกินไปนักเรียนรู้หรือไม่ว่าส่วนนั้นเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรคะลูกเมื่อกี้ เรียกว่าปากใบใช่ไหมคะ3นักเรียนคิดว่าพืชมีการคายน้ำออกมาในรูปแบบใดอุมีบอกแล้วใช่ไหมว่าในรูปแบบของ ไอน้ำนะคะ4ใบพืชทำหน้าที่อะไรอุมีอุบไว้นะข้อนี้ไม่บอกให้นะเป็นข้อที่นักเรียนควรที่จะตอบได้แล้วนะ5การทดลองนี้มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะก็คือเพื่อศึกษาการคายน้ำของพืชที่มีใบและไม่มีใบนะคะ6การทดลองนี้จัดอะไรให้แตกต่างกันคืออะไรคะกิ่งไม้ที่มีใบและกิ่งไม้ที่ไม่มีใบนะคะ7การทดลองนี้เราต้องดูอะไรคะลูก เราดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับถุงพลาสติกทั้ง2ใบนะคะถุงพลาสติกที่ครอบกิ่งไม้ที่มีใบและกิ่งไม้ที่ไม่มีใบนะคะอันนี้ตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมส่งให้อุมีก่อนนะคะวันนี้แล้วก็การทดลองใครพร้อมทำก่อนใครยังไม่พร้อมทำวันพุธนี้นะคะเดี๋ยวมาทำพร้อมกับอุมีถ้าใครรู้สึกว่าไม่ต้องรอที่อุมีอธิบายอีกครั้งละทำเองได้แค่นี้เองอยู่ป.4 ละคิดเองได้แล้วว่า แบบนี้สามารถทำเองได้ก็ทำเลยค่ะลูก และก็มา บันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะวันนี้ ถ่ายรูปส่งมาแค่นี้ก่อนนะคะแต่ถ้าใครทำแล้วเดี๋ยวมาดู บันทึกผลการทำ กิจกรรมนะคะลูกก็คือให้เราสังเกตนะคะ ถุงพลาสติกนะคะลูกถุงพลาสติกใสที่ครอบกิ่งไม้ที่มีใบแล้วก็ถุงพลาสติกใสที่ครอบกิ่งไม้ที่ไม่มีใบแค่นั้นนะคะอุมีเปิดให้ดูก่อนบันทึกการผลการทำกิจกรรมเผื่อว่ามีใครอยากจะทำก่อนนะคะว่างๆอยากจะทำก็ทำก่อนนะคะถ้ารู้สึกว่าวันนี้เรียนเยอะแล้วก็มาทำพร้อมกับอุมีในวันพุธ ที่จะถึงนี้นะคะ อ่ะวันนี้อุมีไม่ได้ลืมนะคะลูกอุมีไม่ได้ลืมนะ คำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะ transpiration นะคะแปลว่าอะไรไปหาความหมายมานะคะถ้าเราเจอความหมายแล้วก็พยายามแอบเข้าไปหาว่าแล้วคำว่า transpiration เนี่ย มีกระบวนการอย่างไรเป็นยังไงนะคะโอเคนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะได้คำศัพท์ไปแล้วนะ transpiration นะคะไปหาความหมายมานะแล้วก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะแคป ถ่ายรูปนะคะลูกขออภัยนะ ถ่ายรูปคำถามก่อนทำกิจกรรมส่งให้กับครูประจำชั้นนะคะถ่ายรูป คำถามก่อนทำกิจกรรมส่งให้กับครูประจำชั้นนะคะงานสำหรับวันนี้นะคะแต่ถ้าใครสามารถที่จะทำการทดลองก็ไปทำการทดลองถ้าใครรู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยแล้วไม่อยากทำแล้วก็ หยุดไป พักไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมาทำพร้อมกับอุมีในวันพุธนี้นะคะลูกเดี๋ยวเราจะบันทึกการทดลองในวันพุธนี้กันเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะคะเพราะว่า เรายังมีอีก2บทสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะลูกแล้วก็อาจจะเรียน วิชาเทคโนโลยีนะคะในเทอมนี้ด้วยนะคะลูกเพราะว่าแรกๆอุมีว่าจะให้เราเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมแต่ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะมาที่โรงเรียนไม่ได้แล้วในเทอมนี้นะคะก็อาจจะต้องเรียนที่บ้านด้วยนะคะอันนี้ อุมีบอกพลางๆนะคะลูกอ่ะโอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอุมีพอแค่นี้ก่อนนะคะลูกอยู่ที่บ้านนะคะอยู่ที่บ้านอุมีพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะ ย้ำด้วยนะคะลูกละหมาดให้ครบ5เวลานะ อยู่ป.4 กันแล้วนะคะไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกแล้วว่า ละหมาดด้วยถึงเวลาละหมาดแล้วละหมาดด้วยไม่ต้องให้ผู้ปกครองพูดแล้วนะคะลูกอยู่ป.4 เราอยู่ป.4 แล้วนะละหมาดเองได้แล้วนะคะถึงเวลาก็ละหมาดนะคะลูกอันนี้ย้ำเลยนะอยู่ที่บ้านนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมละหมาดให้ครบ5เวลานะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เป็น ตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นดังนั้นดูแลสุขภาพตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ อย่าลืมละหมาดให้ครบ5เวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะโอมีพอแค่นี้ก่อนนะคะลูก คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร ลืมแล้วนะของอุมีนะคะ อย่าลืมส่งคำศัพท์ด้วยนะคะอย่าลืมส่งคำถามก่อนทำกิจกรรมด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุมีพอแค่นี้จริงๆแล้วนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์